โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 62 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 2,314 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 135 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ความเป็นสากล โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ 1.1 โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามขั้นตอน ดังนี้ จัดประชุมวางแผน วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก และมาตรฐานการศึกษาต้นสังกัด และวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์สถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมกับการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทาย เสนอต่อผู้อำนวยการและคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อตรวจสอบ ผู้อำนวยการและคณะกรรมการสถานศึกษา ลงนามเห็นชอบเป็นลายลักษณ์อักษร จัดทำประกาศสู่การนำไปปฏิบัติ เพื่อเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และเผยแพร่ไปยังต้นสังกัด ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โรงเรียนกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงาน มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา 1.2 โรงเรียนกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จ และเป้าประสงค์ ตามกระบวนการดังนี้ ประชุมผู้เกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อร่วมกันทบทวนและวิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพภายในย้อนหลัง 3 ปี และผลการประเมินคุณภาพภายนอก ร่วมกันกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ร่วมกันตรวจสอบความสอดคล้องและเหมาะสมโดยผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษา ประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาควบคู่กับเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายโดยจัดทำในรูปประกาศโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์และเผยแพร่สู่สังคมทางเว็บไซต์ของโรงเรียนและรายงานต่อต้นสังกัด ผลการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษามีประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา 1.3 ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการและแนวโน้มในอนาคต ดำเนินการศึกษาบริบทของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จากฝ่ายบริหาร ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ชมรมศิษย์เก่า นักเรียนทุกระดับชั้น และกรรมการสภานักเรียน วิเคราะห์ปัจจัย กำหนดทิศทางของโรงเรียน โอกาส เชิงกลยุทธ์โรงเรียน ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ บุคลากรและผู้เกี่ยวข้อง ในการวิเคราะห์ปัจจัย เพื่อทราบปัจจัยที่เป็นโอกาส อุปสรรค จุดแข็ง จุดอ่อนของโรงเรียน และกำหนดทิศทางของโรงเรียน กำหนดกลยุทธ์ของโรงเรียน ตัวชี้วัด เป้าหมาย โดยทบทวนกลยุทธ์เดิม ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ประชาพิจารณ์โดยผู้เกี่ยวข้องเพื่อปรับปรุงให้เหมาะสม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานเป็นลายลักษณ์อักษร จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำมาตรวจสอบสัมพันธ์กับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งนโยบายมาตรฐานและกลยุทธ์ของสถานศึกษา ลงมติเห็นชอบ โดยขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา นำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาไปใช้พัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน 2.1 ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพที่มีผลงานประจักษ์ชัด มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่โดดเด่น เน้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตร โดยมีแนวคิดในการบริหารงาน คือผู้เรียนคือผลผลิตที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน โรงเรียนจะมีคุณภาพได้ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของผู้เรียน บริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ตามแนวคิดการปฏิรูปการศึกษา และการกระจายอำนาจทางการศึกษา โดยการจัดทำโครงสร้าง แบ่งเป็น 4 กลุ่มงาน เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดริเริ่ม วางแผน พัฒนาตนเองและองค์กร ด้วยความสามารถและความเต็มใจอย่างยิ่ง กำหนดนโยบายการบริหารให้มีคุณภาพสูงสุด สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มีการขับเคลื่อนคุณภาพและการบริหารงาน โดยการเข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่ภาครัฐจัดขึ้น เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบที่มุ่งสร้างผู้เรียนให้เกิดการคิดขั้นสูง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พัฒนาและปรับปรุงฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการสวนพฤกษศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการเครือข่ายโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัยแก่ผู้เรียนและผู้รับบริการ และจัดหาเครือข่ายที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน จัดทำระบบประกันคุณภาพ โดยแบ่งเป็นการดำเนินการ วางแผน ควบคุมคุณภาพ ตรวจสอบ ทบทวน และปรับปรุงคุณภาพการศึกษา ประเมินและรับรองคุณภาพการศึกษา ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ประจำปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2566 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ในระดับดีมาก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนที่มีคะแนนพัฒนาการเปรียบเทียบ 2 ปีการศึกษา ลำดับที่ 3 โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 2.2 โรงเรียนมีการจัดประชุม วางแผนเพื่อดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินงานประจำปีการศึกษาของโรงเรียน ที่รวบรวมข้อมูลมาจากแต่ละกลุ่มงาน ดำเนินการโครงการ กิจกรรมตามปฏิทินที่กำหนด เก็บข้อมูล บันทึกการดำเนินงานตามแผน โดยบุคลากรผู้รับผิดชอบ ซึ่งมีผู้บริหารของหน่วยงานเป็นที่ปรึกษา และให้การสนับสนุน เพื่อให้เป็นไปตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเอื้อต่อการกำกับติดตามต่อไป จัดทำสรุปรายงานผลการดำเนินโครงการและกิจกรรม ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีปฏิทินการดำเนินงานของโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี 2.3 โรงเรียนดำเนินการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการตรวจสอบประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และมีการทบทวนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดตารางปฏิทินการดำเนินงานของกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ดังนี้ คณะผู้บริหาร PLC วันจันทร์ คาบที่ 1 ถึงคาบที่ 4 กลุ่มงานบริหาร 4 กลุ่มงาน PLC วันอังคาร คาบที่ 8 ถึงคาบที่ 9 กลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ จัดคาบ PLC แตกต่างกันตามความเหมาะสม ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด 2.4 โรงเรียนมีรูปแบบหรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA และใช้นวัตกรรมย่านตาขาวโมเดล เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนคุณภาพของการดำเนินงานต่างๆ ที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้านของมาตรฐานการศึกษาภายในโรงเรียน เพื่อความเป็นระบบและมีคุณภาพ จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีการเผยแพร่นวัตกรรมย่านตาขาวโมเดลสู่สังคม ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน และนำเสนอสู่โรงเรียนในสังกัด องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีวิธีการในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ผ่านการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ในการปฏิบัติ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 3.1 โรงเรียนมีระบบการประเมินคุณภาพภายใน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพเพิ่มขึ้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผน Plan ดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประชุม วางแผน จัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบดำเนินงาน ประชุม วางแผน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำปฏิทินการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR ของหน่วยงาน และกำหนดผู้รับผิดชอบ ดูแลตามรายองค์ประกอบ 2. การปฏิบัติการ ดู มีการดำเนินการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม โดยผู้รับผิดชอบมีการเก็บข้อมูล บันทึกผลการดำเนินงานตามแผน ซึ่งมีผู้นำระดับสูงของสถานศึกษาเป็นที่ปรึกษา และให้การสนับสนุน เพื่อให้เป็นไปตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. การตรวจสอบประเมินผล เช็ค ดำเนินการดังนี้ มีการประเมินผลโครงการทุกโครงการ มีการติดตามและรายงานผลต่อต้นสังกัดเป็นระยะ จัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR มีการตรวจสอบข้อมูลและลงนามเห็นชอบ โดยผู้บริหารและคณะกรรมการสถานศึกษา 4. การนำผลประเมินมาปรับปรุงงาน ACT มีการนำผลการประเมินมาทบทวนปรับปรุง การดำเนินงานประกันคุณภาพของหน่วยงาน แจ้งบุคลากรของหน่วยงานเพื่อพัฒนาการปฏิบัติงานต่อไป นำผลมาปรับใช้ในกระบวนการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 3.2 โรงเรียนดำเนินการร่วมกันวางแผน และจัดทำเครื่องมือสำหรับการวัดประเมินผล และร่วมกันหาวิธีการที่หลากหลายน่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับสภาพจริง เช่น ข้อสอบ ชิ้นงาน แบบสังเกต การลงมือปฏิบัติจริง เป็นต้น บันทึกผลตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ตามระบบของงานประกันคุณภาพภายใน โดยการกรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ง่ายต่อการนำข้อมูลไปใช้ อีกทั้งยังมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา บนหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้สถานศึกษา มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบการประกันคุณภาพ 3.3 โรงเรียนดำเนินการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ภายใต้การมีส่วนร่วมของครูทุกคน นำข้อมูลสารสนเทศที่รวบรวมมาจากผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกส่วน ในระบบข้อมูลสารสนเทศ มาร่วมวิเคราะห์ จัดพิมพ์ในรูปเล่ม เสนอต่อผู้บริหาร เพื่อตรวจสอบผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา รายงานแก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาสถานศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้สถานศึกษา มีการรายงานผลการประเมินตนเองแก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษามีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่องานวิชาการ 4.1 โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายมาตรฐาน ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา ผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศขึ้นไป ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา ดังนี้ 4.2 โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพทั้งระบบ และใช้นวัตกรรมย่านตาขาวโมเดล เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนคุณภาพของการดำเนินงานต่างๆ ที่ครอบคลุมทั้ง 3 ด้านของมาตรฐานการศึกษาภายในโรงเรียน เพื่อความเป็นเลิศและมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงาน และเป็นพี่เลี้ยงของโรงเรียนต่างๆ ในสหวิทยาเขต และพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งต่างจังหวัดดังนี้ โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ จังหวัดกระบี่ ศึกษาดูงาน เรื่องการจัดทำรายงานรางวัลแห่งคุณภาพ OBEC QA โรงเรียนหนองโกขาววิทย์พิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี ศึกษาดูงาน เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการจัดการเรียนการสอนหุ่นยนต์ โรงเรียนปะเหลียนผดุงสิทธิ์ ศึกษาดูงานเรื่องหลักสูตร อนาคตกำหนดได้ที่ยป.โรงเรียนหาดสำราญวิทยาคม โรงเรียนน้ำผุด โรงเรียนบางดีวิทยาคม จังหวัดตรัง โรงเรียนควนกาหลง จังหวัดสตูล โรงเรียนเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ศึกษาดูงาน เรื่องการดำเนินงานของสภานักเรียน โรงเรียนในสหวิทยาเขตปลันดา ศึกษาดูงาน เรื่องระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน 5.1 โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการแบบกระจายอำนาจ มีการสร้างทีมงานคุณภาพ ตามโครงสร้างการบริหารงาน กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงาน ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของแต่ละกลุ่มงาน มีการบริหารจัดการผ่านระบบออนไลน์มากขึ้นร่วมรับผิดชอบต่อผลการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยใช้โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผ่านกระบวนการ PLC ใช้ระบบ PDCA ในการวางแผน ดำเนินการกำกับติดตาม ตรวจสอบ และพัฒนาการดำเนินงานของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นทิศทางในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อร่วมกันกระตุ้น หนุนเสริมให้บุคลากรผู้เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย มีบทบาทในการขับเคลื่อน ระบบประกันคุณภาพภายใน สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครู ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนต่างๆ เรื่องการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนชรัชชนูปถัมภ์จังหวัดพัทลุง และโรงเรียนหนองทะเลวิทยา จังหวัดกระบี่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครู ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ เรื่องการจัดทำผลงานทางวิชาการ ตามแนวว21ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ เรื่องการจัดทำผลงานทางวิชาการ ตามแนวว9ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครู ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนต่างๆ เรื่องการจัดทำรายงานรางวัลแห่งคุณภาพ OBEC QA เช่นโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์จังหวัดกระบี่ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ประจำปีงบประมาณ 2564 5.2 โรงเรียนดำเนินการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ทุกขั้นตอนตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงการนำผลการประเมินมาพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีระบบการประกันคุณภาพภายใน มีความเข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง 5.3 โรงเรียนเข้าร่วมโครงการเครือข่ายโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง และมีการทำบันทึกข้อตกลงกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ในระดับอุดมศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันปัญญาภิวัฒน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง วิทยาลัยสารพัดช่างตรัง และมหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นต้น ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 5.4 โรงเรียนมีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลลัพธ์ ดังนี้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระ สูงขึ้นติดต่อกัน 3 ปี มีผลการทดสอบระดับชาติ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนพัฒนาการเปรียบเทียบ 2 ปีการศึกษา ลำดับที่ 3 โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ครูผู้สอนได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ จำนวน 6 คน นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลนักเรียนพระราชทาน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัล Popular Vote โครงงานแห่งทศวรรษ สารเคลือบรากฟันเทียม จากกาบเนื้อในเมล็ดปาล์มน้ำมัน เพื่อกระตุ้นการงอกของกระดูกสำหรับผู้ป่วยที่ทำรากฟันเทียม จากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้รับรางวัลสภานักเรียนดีเด่น เกียรติบัตรระดับทอง ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาจีน สะพานสู่ภาษาจีนศรีนครคัพครั้งที่ 10 ระดับมัธยมศึกษาในภาคใต้แห่งประเทศไทย จากโรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ได้รับรางวัลระดับเพชร ทีม YP เด็กอวดดี โครงการศูนย์อนุบาลสัตว์น้ำบ้านทุ่งตะเสะ จากโครงการสร้างต้นแบบเยาวชนรักสามัคคี และสำนึกความเป็นไทย เด็กไทยต้นแบบ จากคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับนานาชาติ จากโครงการส่งเสริมการแข่งขันนักเรียนด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษา ในเวทีการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาพลังงานและวัสดุ STEM Co-Creation Project จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 6